สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างบ้านนอกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องระบบแอร์หน่อยนะครับ พอดีผมมีรถที่เข้ามา service นะครับ มีตัวอย่างให้พี่ๆได้ชมนะครับ ในเรื่องของอาการระบบแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ เวลาจอดไม่เย็น เวลาเร่งเครื่องเย็นนะครับ เวลาขับเย็นบางทีก็หายไปเลย บางทีก็กลับมานะครับ สำหรับรถคันนี้ก็เป็น Honda นะครับ Honda Civic Dimension นะ จากที่ผมวิเคราะห์อาการแล้วก็คือ กำลังอัดคอมแอร์นั้นมันน้อยนะครับ คอมแอร์กำลังอัดไม่ดีนะ แต่ว่าระบบยังไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ ยังไม่ถึงขั้นหลวมจนแบบไม่มีกำลังอัดเลยนะ มันมีกำลังอัดเพียงแค่ว่ากำลังอัดมันน้อยนะครับ แล้วก็แผงเริ่มผุแล้วระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราจะให้ดู low pressure และ high pressure นะครับ เมื่อผมติดเครื่องยนต์นะครับ เห็นไหม low pressure เนี่ยมันจะต้องตกลงมาอีกนะ ตอนแรกที่เราติดแรก ๆ เลย มันจะต่ำลงมาเลยนะครับ ประมาณ 35 พอคอมแอร์มันเริ่มร้อนเริ่มไรปุ๊บ มันจะดีดขึ้นไปข้างบนเนี่ยกำลังอัดมันไม่ไหวนะครับ ตัวมันไม่ไหวมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยจนไปถึง 80 นู่นนะครับ แล้วก็เมื่อตัวนี้มันไม่ดูดแรงใช่ไหมครับ ฝั่ง High Pressure เนี่ย High Pressure มันไม่ถึง 150 เลยนะทุกคน ไม่ถึง 150 เนี่ย แทบจะไม่เย็นเลยนะครับ มันต้อง 150 ขึ้นไป แต่จะต้องไม่เกิน 200 จะดีที่สุดนะครับ สุดๆเลยอย่าให้เกิน 250 นะครับสำหรับ High Pressure นะสำหรับวงจรแอร์ แล้วก็อะไรเนี่ยผมเคยทำระบบ เคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ อาการนี้ผมวิเคราะห์อาการว่า คอมแอร์ ไม่มีกำลังอัดหรือว่ากำลังอัดไม่ดีนะครับ อาการที่รถเขาวิ่งไปใช้งานนี่ก็คือว่ามันจะเย็นบ้าง ไม่เย็นบ้างนะครับ นี่เรามาดูที่แผงนี่ แผงมันเริ่มผุแล้วนะครับ เนี่ยแผงมันเริ่มผุแล้วนะ ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคีบเพิ่มเนี่ยมันเริ่มผุเริ่มล้มหมดแล้วนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ผมก็จะเปลี่ยนคอมนะครับ เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนแผงแล้วก็ล้างระบบนะครับ นี่นะมันจะเริ่มสูงไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วมันก็จะไม่นิ่งเห็นไหม มันจะดิ้นอยู่ตลอดเวลาแดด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 เลย ถ้าคันไหนคอมแอร์ดีๆมันจะนิ่งนะมันจะนิ่ง แต่ว่ามันจะต่ำลงมากว่านี้อีกนะครับสำหรับรถเก๋งจะอยู่ประมาณ35ประมาณ35นะ รถเก๋งอะ แอร์จะเย็นเจี๊ยบเลย ถ้าตอนนี้เราเดินเบาเนี่ย มันเย็นไหมมันเย็นแต่มันเย็นน้อยนะครับ เมื่อเราเร่งเครื่องนะครับ เมื่อเราเร่งเครื่อง ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง เร่งเครื่องขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ย พอ high pressure มันเกินหลัก150เนี่ยมันจะเย็นมันจะเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เนี่ย มันจะเย็นเจี๊ยบเลย พอเราผ่อนปุ๊บ เดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะเกิน 40 มันจะเกิน 60 ขึ้นไปอีกนะครับ พอทำงานไปนานๆมันเริ่มร้อนเนี่ย นะครับอาการนี้ก็คือ คอมแอร์กำลังอัดน้อยนั่นเองนะครับ ก็ พอดีมีรถตัวอย่างเข้ามาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็เลย ถือโอกาสทำคลิปให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนช่างมือใหม่นะ ได้ชมกันสำหรับการวิเคราะห์อาการนะ การวิเคราะห์อาการเราไม่ได้วิเคราะห์อาการสุ่มๆนะครับ เราไม่ได้วิเคราะห์อาการจาก การคาดคะเนมั่วๆนะครับ เราต้องใช้ เกจนะครับ จับเนี่ย low pressure นะครับ high pressure นะครับ แล้วก็ติดเครื่องยนต์เพื่อที่จะวิเคราะห์อาการจาก ตัวเลขในเกจของเรานะครับ ตัวเลขในเกจของเราเนี่ยมันจะตอบโจทย์ เรานะครับ ว่ารถคันนี้มันมีอะไรมันเป็นอะไรนะครับ อาการที่ลูกค้าเข้ามาบอกผมก็คือว่า เย็นๆหายๆนะครับ บางทีก็เย็น บางทีก็ไม่เย็น บางทีก็หายไปเลย หายไปเลยเพราะอะไรครับ หายไปเลยเพราะว่าคอมมันไม่มีกำลังอัดนะครับ เวลามันดีดขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็หายไปเลยเหมือนเฟสตูดมันไม่อัดเงี้ย มันก็หายไปเลยพอจังหวะมันอัด จังหวะมันปิด เฟสด้านหลังมันอัด มันก็เย็นมานะครับ แล้วมันก็หายไปอีกนะครับ หรือบางทีบางครั้ง pressure มันสูงแรงดันระดับ pressure เนี่ยมันสูงเกินไปเกิน 210 มา 300 มา 310 ระบบมันก็ตัดนะครับ ตัดการทำงานของคอมแอร์ไปมันก็ไม่เย็นนะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องวิเคราะห์อาการโดยการจับเกณฑ์นี่แหละครับ จะชัวร์ที่สุดแล้ว เราจะไม่เดาสุ่มๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ผมก็จะเปลี่ยนคอม เปลี่ยน dryer แล้วก็เปลี่ยนแผงนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดการ น่าจะวันนี้น่าจะรื้อก่อน น่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะครับ ก็ระหว่างรอลงรออะไรก็ถือโอกาส มาทำคลิปให้พี่ๆ น้องๆเพื่อนช่างมือใหม่ ได้ชมกันนะครับ แอร์เนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะครับ คุณก็จะเป็นช่างแอร์คุณก็ไม่จำเป็นต้อง จบ สูงหรือจบอะไรมาก็ได้นะครับ เราขอแค่ว่าเราตั้งใจทำมันนะครับ มันศึกษาดูจาก YouTube หรืออะไรหลาย ๆ อย่างมาประกอบกัน ก็ได้เหมือนกันนะครับ คืออาชีพช่างอ่ะมันคืออาชีพแก้ปัญหานะครับรถเข้ามาไม่เย็น คุณทำให้มันเย็นได้ นั่นก็คือ คุณเป็นช่างได้แล้วนะครับผมไม่ว่ามันจะด้วยวิธีไหนเราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ และเราสามารถ จัดการกับปัญหาที่มันเข้ามาหาเราได้นะครับแค่นั้นก็โอเคแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปเก่งกว่าใครๆ หรือว่าเหนือกว่าใครๆ หรือว่าจะจบการศึกษาสูงมาจากไหนหรอกครับ เอาแค่เรา หากินได้ ไม่คดโกงใครเขาก็พอนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ